ในตีแบบมัน
เต้นกันจังหวะเต้นกันจังหวะ
ตีแบบมันแบบเอาสองมือเอาแบบ
เต้นแบบ ตีกันจังหวะกันจังหวะ
แน่นๆแบบไม่มีช่องว่างเลยอะ ตีแบบไอ้ปอนตีแบบไม่มีช่องว่างเลย
ลองให้ดิ
เอาตีม
แบบไหน
เกี่ยวกับอะไรดีอะ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
เอาเพลง
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
เกี่ยวกับรอดีกว่า สมมติอย่างกับพี่ภูมิเนี้ย บอลเหมือนกันที่บอลร้องอ่ะ
อยู่ในแสงไฟ
อ๋อที่ว่าพี่ภูมิปากเหม็นเท้าเหม็นเหรอ
เอาดิ
อะไร
เพลงพี่ภูมิ
พี่ลองหาดนตรีที่เข้ากับแต่ละคน
โอ้ยภูมิหาง่าย
อะไรมา แล้วเปิดก็ได้
โอ้
นี่ดนตรีทันเหรอ
หน้าตาก็มะม่วง ต้องเป็นคำร้อง
คิ้วโก่งหน้ากลม
ผมยาว
หน้ากลมผมบาง
ขาวบาง
พี่ภูมิบอกดนตรียังไหวจริงนะ
ถ้าให้พูดถึงผู้ชายคนนี้ คงจะหาเรื่องดีๆไม่ค่อยได้ คงต้อง
ตื่นมาต้องพบกับกล้วย ตื่นมาต้องพบกับกล้วย คนนั้น
อะไร
แต่ว่ามันอยู่
มะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงก็มา
โอ้ชอบ
มะม่วงสไลเดอร์
อันนี้เริ่มไม่ใช่เหม็นเริ่มด่ากันแล้ว
ร้องเลยร้องเลย
Good morning, no, when I was your man, this love, oh, yeah บ้านของเรา ต่อไป ต่อ
ว่างเหรอ
และไอ เดี๋ยวยังไม่ถึงเข้าส่ง เกิดมาอาขาก็สั้น เกิดมาถ้าก็ดังไม่มี ก็ไปพึ่งยันฮี เดี๋ยวคิดก่อน
เอาข้อดีบ้างข้อดีบ้าง
พอดี
เสียงใสใสอย่างแก้วน้ำแก้วน้ำที่ไม่มีอะไรเลย โอ้ไม่เอาไม่ดีไม่ดีเป็นจังหวะของพี่แม็กอะพี่
โลก แม่ต้องเมาอ่ะ
อบอุ่นอบ
เฮ้ยบ้าเปล่าเฮ้ย
ถ้าน้องให้ทายนะไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่า ผู้ชายโรแมนติกผู้ชายโรแมนติก ใช่เลยอะแนวนี้จริง
แสงจันทร์
ตกลงมาบนฟ้า แม้พายุโหมกระหน่ำ ไม่เคยย่อท้อต่อความ
แรปด้วยแรปด้วย
ยังคงยืนหยัด ดังหัวใจ กันดังหินผา ไม่มีอะไร ทำลายได้ อังกอร์ เอา นามว่าชื่อแม็ก แม็กซิมัม เอาต่อดิเหอะ ลูกชายคนกลาง ของครอบครัววสันต์
ครอบครัววสันต์คืออะไร
ยืนอยู่บน ภูผา นั้น
ยิ่งใหญ่มาก
ลงไป เห็นเหว ไม่เคยกระโดด ลงไป กระโดดลงไปเลย เดินเอาโดดลงไปเลย โอ้ใช่เลยใช่เลย เฮ้ยมันเหมาะพี่มากจริงไหมเฮ้ยจริง เฮ้ยเหมาะพี่มากมุก
เดี๋ยว
เต้นหญิงเต้น
โดนล้อโดนล้อ
กระโดดลงไปเลย เอาหัวฟาดลงไปเลย สะใจสะใจ
เนี่ยเหมือนจะดูดิ
ดนตรีมันเรามาก
นี่มุก
มุกต้องแบบโลกสวยโลกสวย
ไม่มุกมันต้องแต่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 งมันก็แซ่บไปเลย
แซ่บ เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ยืนอยู่
แบบลูกโซโล่ บอสซ่าไม่เข้า
มันต้องหนาๆผา
มุกไม่เข้าแม่ตีไม่เป็น
เราฟังแล้วเนี่ย
ข้าม ถ้ามันจะยากลำบากขนาดนั้น
พี่น้ำ
พี่น้ำ
นี่คือของ
ไม่เข้า เอามุก
หญิงสาวใบหน้าตา หัวงอกบางทีน่ารักแอบแบวอย่างนี้ จัง
ตาโต ผมยาว
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
ไม่ใช่
หน้าขาว
แขนดำ แรบบิท ครีมแรบบิท
กินทุกวัน
ออลี่ครีมแรบบิท
ตื่นเช้าทำบุญตักบาตร
บิณฑบาตออกหายามค่ำ
คือละ หันหน้ามาคุยกันได้ไหมอ่ะ หันหลังคุยกันตลอด คืออะไร
คือละ คือละ คือละ
เดี๋ยวตัวรับ ไป
คิดแป๊บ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  สาวน้อยดำขำสาวน้อยดำขำผมไม่เอาแอลแล้วไม่ได้ผมไม่ได้
ยามว่างจะเข้าโรงพยาบาลยามว่างจะเข้าโรงพยาบาลเอาต่อเดี๋ยวคิดก่อน ยามว่างจะเข้าโรงพยาบาล
หนูไม่สบาย
เดินไปเข้าเครื่องสแกน
อย่ายุ่งกับหนู
คุณหมอมาหา
อย่าพูดกับหนู
คุณหมอมาหาบ่อยๆเจ้าแม่ยาแห่งบ้านเจ้าแม่ยาแห่งบ้านว่าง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 เธอก็เดินไปหยิบ
หนูไม่คือ
และปิด
แรปปิด แต่คนนี้ดูไหม ครึ่งดูไหม
เอา
ครึ่งดูไหม แต่ครึ่งดูไหม ไม่กินดูไหมกินคนเดียวก็ได้
หน้าปิดปากอ่ะพี่ไม่เห็นเหรอหน้าปิดปาก
เออนี่เรื่องหลอกพี่แม็กหรือไม่ใช่กรอกพี่แม็กหรือไม่ใช่กรอกคนละครึ่งได้ไหมอ่ะ คนละครึ่งได้ไหมอ่ะพี่แม็ก
พี่นะ หนูมีแซนด์วิชคาโบนาร่า คนละครึ่งได้ไหมอ่ะ กดลงไม่ลงอ่ะกดลงไม่ลง
เหนื่อย
สุดท้ายแล้วเพลงนี้คือ ชื่อเพลงว่าน้องมุกครึ่งหนึ่ง
แต่ขึ้นมาเกรงใจเนาะ
ต่อไปต่อไอบอลหน่อยบอล
ต่อไป
โอ้ยจังหวะน้องเหรอ
ต่อไอบอล
ตุ้ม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 
ตุ้มแฉตุ้มฉา
ตึงตึง
เข้าพุงมัน
นี่อาเปิดเลย
โอ้ยเดินไม่ไหวอ่ะ หายใจไม่สะดวกเลย
กางเกงฟิต
เอ้ย หิวอีกแล้ว กินอะไรดี เสนอพี่ข้าวแล้วกันนะ
โอ้ย เมื่อคืนน้ำหนักเพิ่งลงไป ไปที่แป๊บเดียวขึ้นมา2 โล
มันต้องแอวเหนือด้วย
พระเจ้า มาจากเมืองเหนือ ชื่อว่าอะไรไม่รู้ ชนะ กมลสายยาว
กระบวน
เดี๋ยวนะ
อันนี้มันชื่อผมไม่ใช่เหรอ
ต่อ
สักจัมโบ
เอาต่อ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  เอายังไม่ต่อเหรอ
นึกไม่ออก
อาจักรจันทร์นี่ว่ะพ่อ
พอเป็นจังหวะไง
โอ้เจ้ากระจันเนี่ย
แต่ก็จัดตั้งวัน
ต้องร้องเหนือด้วยนะ
ฮะ
ต้องร้องเหนือ
วัน
เหนื่อยร้องไงเหนื่อย
ให้หนูเหมือนว่าขอจังหวะ
พี่น้ำยัง เดี๋ยวอีน้องยังไม่หมดเลยเหรอ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ต่อเก็บไว้ต่อเราให้แม็กมาเราให้แม็กมา
อีน้องยังไม่จบแล้วเหรออีน้องมันต้องมีแบบ ปิดประตูหลังพี่ใจ
น้ำต้องแบบ
พี่เมย์อ่ะ
ทำดิ
เดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยวฮัลโหล
นะ
เฮ้ยครับผม
ปุ่มต้องอย่างนี้
ฮัลโหลสวัสดีตัวผมนี่จะบอกว่าผมนี่เป็นเด็กหัวใจ นกผมก็ใหญ่ปากผมก็ห้อย
ไม่เหลืออะไรดีเลย หัวใจมีสี่ห้องแต่สี่ห้องมีสองซอย
ซอยยิกยิก ยิกหนึ่งให้มีหนึ่ง ยิกสองให้มีสอง ยิกสามให้มีสี่ ยิกสี่ให้มีห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เมาว่า
นี่พูดถึงใครอยู่เนี่ย
ยิก
ถึงปูนเหรอ
ได้อีก ยิกยิก ได้อีก ซอยยิกยิก ได้อีก ซอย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 ยิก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 ได้อีกได้อีก ของนั้นมีอีกหลายซอย
คืออะไร
เอาเพลงพี่ปูนไง
พี่เมย์
คิ
คิว
วต้องดนตรีแบบง่วงง่วงสุด
จะเป็นผู้ชายแบบจังหวะง่วงๆหน่อย
ง่วงสุดง่วงสุดเดี๋ยวก่อน
ฟังเลยบอกยัง
ยังเลย น่าจะ
เพราะ
ภาพประกอบ
วันนี้มันหนาวนะพี่ภูมิ พี่ผมไม่สบาย เป็นอะไรไม่รู้ โอ้ยจังหวะง่วงมาก ง่วงนะมันอยู่ที่เบสเลยเล่นเมื่อกี้ ดนตรีแบบลึกลับอ่ะ ใส่เนื้ออย่างเงี้ยนะ
มาแล้ว
โอ้
อะไรนอกจากกินนอน แล้วก็ให้กินต่อไป โอ้ แล้วก็กินนอนกิน โอ้
เขามีอาวุธข้างกาย
มาแล้ว
คือมอนค่า โอ้ แต่งยากมากเลยดนตรี
เออ
ใส่ยากมากเลย
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ขอเพิ่มเสียงหน่อย ยังดิ
จังหวะพี่อะ
พี่ครับ ขอเสียงหน่อยครับ เก็บไว้ เก็บยังไงก็ไม่เข้าไป เป็นคนดี มีเครื่องรางฟันไม่เข้า
ฟันเบ้ง ผมได้รถยนต์ไปว่าฟันเบ้ง แต่งไม่ออก
เนี่ยเรื่องฟันเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เจอใครอ่ะ
แม็กก็มันหรือ
แม็กหน้าแกล้งสุด
ไหนอย่างไร
ร้องยังไป
จั๊กจั่นจั๊กจั่น
ร้องแล้วร้อง ฟังจังหวะพี่แม็กยัง โคตรเจ๋งอะ
เรียกอะไรเนี่ย
ดีไหม ใช่ ใครร้องอะตอนนั้นอะ
ลืมแล้ว
จังหวะเมามาก เขามีนามชื่อว่าแม็ก ลูกชายคนกลาง ไม่รู้เลยมัน มาจากครอบครัว
กินแมงวันเป็นอาหาร
และเขาชอบเลี้ยงแมว
เลี้ยง ดังมัจจุรา มองลงภูฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
แล้วทำอะไร จะโดนลงไปเลย เอาหัวชนพื้นไปเลย
อะไร อย่างมันเลย
อย่าเดินลงไปเลย
อย่าโดนลงไปเลยเหรอ
จักรจันทร์ เอมเหรอ จันเหรอ
พี่เอแบบน้อง
อาจารย์ ชอบจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวเอาผมมา นั่งอยู่ดีก็เอาผมมาพัน
เพลงของเราทุกคน
จบ รอพี่แม็กมา พี่ปฏิมาแน่นไหนลองถ้ามีหน้ามาจะเป็นยังไง
เอาจักรจันทร์จักรจันทร์
ก็ตอนเป็นเขาไว้หน้าม้า
จริงก็จัดมามีเยอะ
อะไร
เอาแนวอะไรเดียว โอ้โหแน่นอะ
สรุปว่า สมมุติว่าน้องมีหน้ามา
เสียงข้างนอก ดังกว่าเสียงข้างในเสียงหน่อย
ปกติเป็นคนไม่หน้าม้าตั้งแต่เกิดนะ มีเพิ่งยาวเพิ่งไว้ยาว
พี่ภูมิแต่งไหมพี่ภูมิอ่ะ
กลับ ไปเถอะ
อะไร
เออพี่ภูมิแต่งไปยัง
แต่งแล้วเอาคนแรก
โอ้อดฟังเลย
พี่ไม่หรอ
ปวดตูดมากเลย
พี่
แล้วก็ปอน
เอาจริงเหรอ
จัน มันไล่ลง
เขาคนสุดท้ายเหรอ
ใช่มันเดินนั่นเรา
เรายังไม่ได้ซ้อม
มันคงจะน่ากลัว
มุกมายัง
อย่างคนแรกและคนสุดท้ายเนี่ย
เนี่ยหน้าม้า
มุกอะนะ
มันตามเร็วตาม
อยากไว้เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่เหรอ
แม่ให้ไว้ยาว
อ๋อเรื่องงี้เรื่องงี้แหละพี่
ไม่
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าจริงๆเป็นยังไงแต่คือตอนนี้ไล่จาก12
เดี๋ยวต้องการจะเสืออะไรกับน้อง
นอนพิง
เขาเคยทำ อยากทำ ปกตินะมาเขาปัดมาด้านนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าลองปัดมาด้านนี้ เจอคนที่หน้าผากนะ
ทองกวาว
แม่รู้สึกไหม มันน่าเกลียดอะ
สวยขึ้นทุกวันตั้งแต่มันมา
ใช่
ตอนแรกเป็นไอเด็กกระโปโลที่แบบมองหน้าเราไม่เข้าใจ มาเขาสวยขึ้นทุกวัน
เหมือนคนหัวล้านเวลา นี่มาปอง
เอาสี่ไว้ เพราะมันคล้องไว้
เออ
3 4ไว้ก่อน
กินได้ตลอดเลยน้ำแข็งเนี่ย
เพราะมันจะไวนะ
ได้มาทำบ่อย
อ๋อแล้วก็อัด
น้องบอยน้องบอยน้องบอย
อะไร
มันใส่ซื่อบริสุทธิ์
ทำเป็นที่ไหนใส่ซื่อแบบ
ให้อยู่เฉยให้อยู่เฉยฮะ
ถามพี่เบียร์
จัดให้
บอกนะว่ามาบอกพี่บอกนะว่า
น้อยเด็กอยู่
โอ้ยรู้ยังไงเด็กเลย
17เด็กนะไม่เห็นแล้ว
เขินเขินเขิน
I'm sorry.
หนังน่าเกลียดค่ะ
ไปข้าว
จักรจันทร์
เอาพี่ร้องแล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวเขาพักเหรอ
โอ้ย
คือคนที่ไปแล้วไปกินข้าวเหรอ โอเคไปกินข้าว
เยอะ
กินข้าว
เมาอะไรนะ
ไปกินข้าวใช่ไหม
ไปไม่เท่ว่ะโห
กินข้าวกัน
เดี๋ยวซ้อมอยู่
เครื่องใคร
เอ้ยมุก
ใครถ่ายให้
พี่แม็ก
กินข้าวมาเอาเลย ไม่กินเหรอ
ไม่ทัน
โอ้ไม่ได้สงสารจมูกน้องเลย
นี่ใช่ไหม
อันนี้มันรูรถไฟฟ้า BTS หรือเปล่าเนี่ย
กินข้าวกัน
พี่ปาสวัสดีหน่อย
ไปกินข้าววะ
พี่จะตีมั่วจริงๆเป็นคนที่วันนั้นที่ เวิร์กช็อปใช่ป่ะ30 คนที่แสดงกันนะตีครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
จริงเหรอ
เราไม่เคยตีเลยในกิจ
ยัง
เสียงมันต่างกันยังไงเนี่ยอีจันดูไม่ใช่ออก
อันนี้เป็นเสียง snare แต่อันนี้เสียง ดำล่างมันจะแน่นอ่ะลองตีดิ ทำมืออย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ย เออ มันมีแค่สองเสียงเอง พี่เมย์เอาปิ๊กไว้ไหนอ่ะ บอกกันบ้างสิเธอ เพื่ออุ่นละ มาของใครเนี่ยน้องของใครวะ
ของจัน
ใช่เหรอ
ดึงให้ไหม
ไม่มีอะไรให้ดึง
ลวดไหมปะ จันนะคะ ค่ะพี่บอลไปกินข้าวแล้วนะ
พี่รอซ้อม
ตามไปเนอะ
ไปเลย
ตั้งใจซ้อมนะคะ
แน่นอนน้อง
เห็นแน่นอนพี่แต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 ่
อ๋อ